สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot ค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ ใครนะที่แอบคิดถึงคุณอยู่ เป็นคนรักเป็นเจ้าหนี้ หรือเป็นใคร <laughs> มีเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็แอบคิดถึงอยู่ หรือมีลูกหนี้ อ่ะ แอบคิดถึงลูกหนี้ ลูกหนี้ก็แอบคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า อ่ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันนะ ขอดูชีวิตคุณก่อน ขอแอบดูชีวิตคุณก่อนนะจ๊ะน้ำจ๋า มา ชีวิตคุณเป็นไง อ่า ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง เกณฑ์ของการเดินทาง หรือเกณฑ์ของความรู้สึกอึดอัดกับความเหนื่อยล้ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องเผชิญอยู่ค่ะ บางคนอาจจะเวียนว่ายตายเกิด <laughs> เวียนว่ายอยู่กับสิ่งเดิมๆ ความเหนื่อยเดิมๆ ความทุกข์เดิมๆ ใจของคุณอยู่ที่ไหนเอ่ย มองถึงจิตใจของคุณที่กำลังคิดมากและกำลังปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเผชิญอยู่ค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณอึดอัดเหลือเกิน บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นสุข อยากเดินออกไปจากตรงนี้ บางทีบางคนอาจจะมีการเดินออกไปจากจากเรื่องราวต่างๆ หลายครั้งหลายหนแล้ว แต่ว่ามันยังรู้สึกถึง อ่า ความรัก ความชอบ ความสุข ความทุกข์ที่มันยังวนเวียน บางทีบางคนก็เดินไปไกลเหมือนไกลสุดขอบฟ้า แต่ก็ยังกลับมานับหนึ่งใหม่อยู่เดิม ประมาณอย่างนั้น อาจจะอยู่ในสภาวะของความลำบากใจหลายสถานอยู่นะคะ แบกรับอะ ความแบกรับสิ่งที่แบกรับคือใจของคุณ คือความเสียใจ คือความต้องการ คือความทุกข์ของคุณเอง มองถึงการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชีวิตที่ ที่เหน็ดเหนื่อย บางคนเป็น single mom single dad บางคนเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน ความรับผิดชอบที่มีการงานที่หนักและเหนื่อย บางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรักด้วย หลายสถานเลย มีความวุ่นวายใจหลายสถานที่เกิดขึ้นนะตรงนี้ค่ะ อืม เหนื่อยนักก็พักซะก่อน เหนื่อยนักก็พักนิดนึง พักนิดนึง อาจจะมองถึงความผิดหวัง ความเสียใจที่เกิดขึ้น พยายามเหมือนกัน พยายามจะปล่อยวาง พยายามจะหลีกลี้หนีกับใจตัวเอง หนีหนีอะไรก็หนีได้ค่ะหนีใจตัวเองมันไม่พ้นเลยเนี่ยมันวนอยู่เนี่ย มันเกิดความรู้สึกของความคิดมากถึงเราจะพยายามปล่อยไปตามวิถีของมันเองแต่ความหนักใจความหนักใจความทุกข์อาจจะหนักใจในเรื่องของการทำงานก็ได้นะหรือการเป็นผู้นำ เหมือนมีงานเข้ามาเยอะงานเยอะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยภาระต้องรับผิดชอบ หลายสถานอยู่นะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการโลจิสติก ก็ได้ บางคนอาจจะมีความเสียอกเสียใจอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเผชิญอยู่ เอออาจจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ที่มักไม่มีตัวตน ความรัก ที่มักจะทำให้คุณเจ็บปวดอยู่เสมอความรักที่มัน มันหนีไปเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น หนีใจตัวเองไม่พ้น เออ อารมณ์ปะนะมันหมกมุ่นไหมอารมณ์หมกมุ่น เกี่ยวกับเรื่องที่คิดเกี่ยวกับเรื่องที่ทำอาจจะเป็นในเรื่องของปากท้อง ชีวิต คือความรู้สึกของคุณมันไม่มั่นคงเลยอ่ะ อืมหรือบางทีมันอาจจะเหมือนพันธนาการที่ล่าม ล่ามคุณไว้ อืมพันธนาการของตัวคุณเองการยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตกในตกอยู่ในพันธนาการที่ไม่ได้รับ อิสระ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นเร้นทั้งใจเร้นทั้งกาย อืม มีความเครียดอยู่มากๆเลยอยู่ในจิตใต้สำนึกอะความเครียดนั้นอาจจะไม่มีคนได้รับรู้ก็ได้นะน้ำ ความเครียดที่สะสมอยู่อาจจะไม่เคยบอกใครอาจจะไม่ได้บอกใครให้รับรู้แต่ความรู้สึกของเรามันครึ่งครึ่งกลางๆมันบั่นทอนจิตใจอยู่เสมอ อืมข้างนอกดูก็มีความสุขแต่ข้างในดูไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ ไม่ปลอดโปร่งไม่โล่งใจมีทั้งความรักมีทั้งความเจ็บปวดประเดิมประดังประเดกันไป นะจ๊ะมันมีเรื่องที่คุณจะต้องสะสางนะน้ำ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องงานผสมปนเปอยู่ด้วย เรื่องงานด้วยเรื่องความรักด้วยมันปนกันไปหมดเลยน่ะ อืม หรือเปล่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจ๊ะ Judgment อ่าการได้รับการปลดปล่อยจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งบางทีคุณอาจจะอยากได้รับการปลดปล่อย คุณไม่ปล่อยหรือเขาไม่ไปหรือใจคุณไม่ไปเองคะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ นี่ไง Ace of Cup ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักคนที่คุณต้องการ อืม คนที่คุณอยากได้ อยากอยากยึดอยากยึดติดไว้กับเขา ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่บางคนเป็นคนเป็นผู้ร่วมงานกันด้วยนะ ทำงานอยู่ด้วยกันเป็นเจ้านายลูกน้องกันบางคนเป็นครอบครัวกันค่ะ บางคน เป็นคนที่ เป็นคนเก่าๆเป็นเด็กกว่าเขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ คนเก่า คนที่ใจคุณพันธนาการไว้ค่ะ เออ ใจของคุณพันธนาการไว้ด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความเกลียดชังด้วยความรู้สึกที่มันประดังประเดขึ้นมา ความเศร้า ความผูกพันมันผสมกันไปหมดเลยอ่ะ คนที่ คุณมิอาจตัดรอนจากความรู้สึกจากใจไปได้ คนให้คุณมีคนที่ทำให้คุณมีทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาค่ะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะบางคนเป็นนักโหราศาสตร์นักผู้สร้างแรงบันดาลใจเป็นครูบาอาจารย์ คุณอยากได้เขาเป็นครอบครัว เขาเคยเป็นทั้งความสุขและความทุกข์คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงชื่อเสียงของเขามีคนรู้จักอาจจะเป็นคนหน้าตาดีหรือคนรู้จักในสังคมในสังคมของเขาเขาเฉิดฉายมาก เออ คนคนนี้แหละ คนที่คุณรู้สึกถึงการที่ มันวนเวียนสุขและทุกข์ปะปนกันไปแต่คุณรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า บางทีคุณก็อยาก เก็บกอดเขาไว้หรือเปล่าด้วยความทุกข์ของคุณความรู้สึกของเขากับของคุณมันเป็นความรู้สึกเดียวกันไหมมันเป็นความรู้สึกรักนะ รักนะ แต่มันแสดงออกไม่ได้รักนะแต่แต่มันทำอะไรไม่ได้ คนที่ตัดสินใจที่จะทำอะไรอาจจะเป็นเขาที่ไม่ใช่เรา หรือเปล่าคนคนนี้แหละคนที่คุณคนที่คุณรักคิดถึงเฝ้าแรหา จับจิตจับใจเลย คนที่คุณอยากจะรัก คนที่คุณอยากจะตัด คนที่คุณอยากจะเลิก และคนที่คุณอยากให้กลับมา แปลกไหมทำไมไพ่เป็นแบบนี้ ไพ่ของไพ่ของ มันเหมือนกับไพ่ของคนคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นไพ่ของคนที่คุณทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งชังทั้งรักทั้งต้องการมันประดังประเดจนคุณไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรกันแน่ พันธนาการที่ละทิ้งไม่ได้ พันธนาการที่เหวี่ยงเท่าไหร่ มันก็เป็นมุมแมลงสะท้อนกลับมาหาตัวคุณมากเท่านั้นคนนี้แหละ คนนี้มีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้ว อาจจะเป็นราศีธนูนี่ก็ได้ <coughs> ราศีธนูราศี มังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะน้ำมาเยอะเลยนะน้ำน่ะ น้ำมาเยอะเลย เอ่อ บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษา บางคนเป็นคนที่ มีความแตกต่างคุณกับเขา บางคนแตกต่างเรื่องของสถานะ เขามาที่การงานดีกว่าเรา เขารวยกว่าเรา สถานะ ฐานะ เออ ฐานะ อาจจะดีลกับกรกฎ อาจจะดูมีความแตกต่างกันมากๆเลย สถานะไม่คู่ควรหรือเปล่า คนเนี้ย ที่เขาคิดถึงคุณอ่ะ คุณก็คิดถึงเขาเช่นเดียวกันแหละ อืม มันมองถึงความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้อยู่กันแบบไหนเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น มันมีทั้งความรัก มันมีทั้งความหลง เหมือนคนโดนของเลย มันราศีกุมก็มีนะ เอ่อ มันเหมือนคนที่คุณรัก คนที่คุณหลง คนที่เป็นไปไม่ได้ คนที่เลิกรักไม่ได้ คนนี้ คนอยู่ คนนี้อยู่ในใจของคุณค่ะ อยู่ในใจของคุณ ไม่เคย ถึง ถึงจะห่างกัน ถึงจะไกลกัน ถึงจะมีความแตกต่าง ถึงทุกๆอย่างมันจะเป็นไปไม่ได้ ในขณะที่เป็นอยู่ แต่ว่า มันลืมกันไม่ได้ มันลืมกันไม่ได้ นี่แหละ คนนี้แหละ ดูไพ่ของ พันธนาการจิตวิญญาณที่มันเชื่อมต่อกันหนักมาก คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณจะไป เขาก็จะรั้งคุณให้กลับมา เขาก็จะมาทักคุณ เขาก็จะมาพูดดีกับคุณ ให้คุณได้ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ต่อไป ไพ่ของถ้าคุณ ถ้าคุณง้อ บางทีคุณก็ง้อเขา บางทีเขาก็ง้อคุณ มันเป็นจิตวิญญาณมันเชื่อมต่อกัน เวลาคุณจะไปเขามาล้างไว้ เวลาเขาจะไปคุณก็ไปล้างไว้ เออ ไพ่ของคนที่เป็นคู่กรรมซึ่งกันและกันในชาติอดีต จนถึงชาติปัจจุบัน ถามว่าโดนของไหม ไม่น่าจะโดนของหรอก เป็นไพ่ของพัฒนาการเชื่อมต่อระหว่างจิต จิตใจ ถ้าใครจิตใจไม่กล้าแกร่งพอ ก็จะ ก็จะสามารถ ก็จะยากต่อการที่จะผ่านพ้น กับ สถานการณ์นี้ไปได้ ด่านเคราะห์ ด่านเคราะห์ เขาเรียกด่านเคราะห์ค่ะ พันธนาการที่มีด่านเคราะห์หนักมาก บางทีมันเจ็บปวดรวดร้าว แสนสาหัสมันทรมาน อยู่ก็ทรมานไปก็ทรมานไม่ต่างกัน นี่แหละ คนคนนี้แหละคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงไม่เสื่อมคลาย คิดถึง ตัดก็แล้ว เลิกก็แล้ว จบก็แล้ว ก็ยังกลับมาเป็นพันธนาการแบบนี้ บางคนเลิกลา แต่ก็ไม่ได้เลิกรัก นะจ๊ะ โอเคไหมน้ำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ